สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมารีวิวอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันที่ผมพัฒนาขึ้นนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้คืออะไร อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือเครื่องอ่านบัตรสมาร์ทการ์ดนะครับ แบบ USB Type C สำหรับโทรศัพท์มือถือ Android นะครับ ก็ ไอตัวเครื่องอ่านบัตรสมาร์ทการ์ดตัวนี้นะก็จะเป็นรุ่น ACR 39U NF Pocket Mate เวอร์ชัน2 ที่เป็น Type C นะครับ ก็จะใช้สำหรับ Android ที่เป็น Type C ได้ทั้งหมด ก็ข้อดีของไอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น สามารถที่จะพับเก็บและพกพาได้นะครับ โดยที่ไม่ต้อง ใช้สาย OTG สามารถเสียบกับโทรศัพท์ที่เป็น Type C ได้โดยตรง นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็น ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นเครื่องอ่านบัตรเหมือนกัน นะฮะแต่จะมีลักษณะที่ค่อนข้างใหญ่และมีสาย USB แบบเวอร์ชัน2นะครับ แต่คราวนี้ จะพูดถึงเฉพาะ ตัวนี้ตัวรุ่น ACR 39U NF Pocket Mate ตัวนี้ตัวเดียว คราวนี้เดี๋ยวจะมา ดูวิธีการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันที่ผมพัฒนาขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ เปิด ขึ้นมา แล้วก็เอาบัตรประชาชนมาเสียบ นะครับ ตอนนี้เนี่ย ก็นำอุปกรณ์เนี่ยเสียบเข้ากับ มือถือได้เลย จะเป็นแบบ Type C ก็เสียบ คราวนี้สังเกตว่าจะมี LED สีเขียวกระพริบมัน ได้รับสัญญาณไฟละก็คือได้รับไฟเลี้ยง ก็ เตรียมพร้อมที่จะใช้งาน คราวนี้ ในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะเป็น ต้องอ่านรายการของอุปกรณ์ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์เนี่ยก็จะไม่เปิด ก็จะไม่สามารถเปิดได้ คราวนี้ก็เปิดรายการอุปกรณ์ขึ้นมา ก็เมื่อกดเปิดรายการอุปกรณ์แล้วก็จะเห็นรายการอุปกรณ์ ขึ้นมาแล้ว อันนี้หลังจากที่ มันเชื่อมต่อ อุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ สามารถที่จะเปิด เชื่อมต่อข้อมูลได้เลย แต่แอปพลิเคชันเนี่ยจะต้องทำการอนุญาตให้มันสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้ก่อนนะครับ คราวนี้ก่อนที่จะ เปิดเนี่ยข้อมูล ตรงนี้ผมจะปิดไว้บางส่วนนะครับ ก็เพื่อที่จะ security นะครับ ความปลอดภัยข้อมูล อันนี้พออนุญาตก็จะเห็นข้อมูลของผม คราวนี้แอปพลิเคชันก็จะอ่านข้อมูล จากบัตรประชาชนนะครับ ก็จะเห็นก็คือรูปถ่ายมี รหัสบัตรชื่อ ภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ วันเดือนปีเกิดเพศ สถานที่ออกบัตร วันออกบัตร แล้วก็ บัตรหมดอายุที่อยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้ แอปพลิเคชันเนี่ยสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้งานกับอย่างอื่นได้อีก ก็คืออย่างพวกระบบลงทะเบียน ระบบเก็บข้อมูล หรือว่าพวกงานบัตรประชาชนที่เกี่ยวกับรัฐทะเบียนราษฎร์ของกรมการปกครอง หรืออะไรต่างๆที่เป็น ใช้กับบัตรประชาชนนะครับ สามารถที่จะใช้งานกับธนาคารได้โรงรับจำนำ โรงเรียนหรืออะไรต่างๆที่ใช้บัตรประชาชน นะฮะ สามารถที่จะเอาไปใช้สำหรับบัตรสมาชิก บัตรส่วนลด บัตรสะสมแต้ม สะสมคะแนนได้นะครับ โอเค คราวนี้ผมก็ เมื่อเห็นข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วก็ยกเลิกข้อมูล การเชื่อมต่อข้อมูลก็จะถูกปิดไป นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อย ก็ถือว่า ใช้งานได้ดีพอสมควร นะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ ก็ขอจบ การสาธิตเพียงเท่านี้ครับ